ไอ้เหี้ยฝนตกอะไรตอนนี้ มาฝนตกเหี้ยต้องถ่ายคลิปเนี่ย เออ แล้วไงต่อ เออมีแค่นั้นแหละจบ อ่ะแล้วก็ยัด ขุบปากดิ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ยุคอนาคตมันช่างสวยงามเหลือเกิน แต่ขี้ตะไคร่เต็มพื้นเลย ดูดิ อนาคตควรจะสวยกว่านี้สิวะ เออวะ น่าสนใจ ขุดทิ้งแล้วก็ได้ตังค์ ไอ้ ฝนตก คิดว่าโดนแช่แล้วจะรอดเหรอ เจอนี่ด้วย พยายามอย่าแช่เยอะเกินนะครับเดี๋ยวมันจะเรียกเพื่อนมันออกมา พูดไม่ทัน ขาดคำก็มาละ ก็วางเหมือนเดิมละ โอ้ my god เออแค่นั้นแหละ คลิปนี้ทำหน้าปกแบบไหนดีวะ อ๋อนึกออกแล้วผมจะเอา เอ้ยยังไม่มีพืชดีว่ะ ค่อยด้วยกัน ไอ้ อุปากดีฝนอุปาก เอาหน้าเอาฤดูอะไรก็ได้ที่ที่ไม่ใช่ฤดูที่มันมีเสียง ไอ้เหี้ยฟ้าฝนไม่เป็นใจ อุปากไอ้อุ๊ย โอเคฝนเริ่มหยุดลงแล้ว โอ้ยลืมถ่ายเลย ถั่ว ถั่วเขียว เป็นถั่วที่แปลกมากมากเลย ฆ่ามันให้ตาย ตัวอะไรวะน่ะ อ่ะ เนี่ยเหรอตัวใหม่ ฝนเริ่มมาอีกแล้วมันเริ่มมาอีกแล้วมันเริ่มมาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอเคฟ้าฝน โอ้มีตัวบินด้วยว่ะ ผมเกลียดตัวบิน แต่ว่าถ้าผมได้พืชตัวใหม่ ผมสามารถทำคอมโบได้ด้วยนะ ผมต้องเอาไอ้พวกตัวที่มันเป็นไอ้ ตัวที่มันเป็นตัวเออไอ้ตัวแบบนั้นตัวแบบนั้น ผมต้องเอามาเว้ย เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องนะครับผม มันมาละมันมาละ เดี๋ยวให้มันได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดก่อน มันจะได้สำนึกซะบ้าง ไอ้เหี้ยโดนแช่ไปก่อนเว้ย เดี๋ยวผมค่อยกระทืบมันทีหลัง เอาเก็บไว้ก่อนตัวนี้เอาเก็บไว้ก่อน ผมต้องเอาไอ้พวกระยะไกลมาก่อนเอ้ยไม่ใช่ดิพวกเอ่อปืนใหญ่เออ ไอ้พวกที่มันเป็นไอ้ถั่วซูเปอร์แมนอะไรน่ะไอ้ถั่วยิงเลเซอร์เนี่ยขอเรียกว่าซูเปอร์แมนแล้วกัน มัน มันสามารถยิงไอ้พวกตัวปิ่นได้ไหมวะถ้ายิงได้นี่คือ overpower มาก มันเป็นตัวยิงทะลุนะครับไอ้ถั่วซูเปอร์แมนน่ะ อะไรมาเต็มเลยวะเนี่ย ชิวด ต้น เอ เค อี อี ไปเลย เอ เค อี อี ชื่อคล้ายๆ เค เอฟ ซี นะ ตัวต่อ วาง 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 เห็นไหม มันต้องวางไอ้พวกตัวที่มันเป็นไอ้พวกตัวอ่า ที่มันเป็นไอ้พวกที่มันมีสัญลักษณ์ปืนใหญ่นะครับ สบายสบายเลยพอมีสัญลักษณ์ปืนใหญ่ โอเคแล้วก็ได้มาละตัวนี้โบเวอร์ combo ได้จำเท่าที่จำได้คือ combo ได้ ผมจะลองทำ combo ดูนะครับ พูดเพื่ออะไรนะฮะ เอาเอาแยะเอาแยะมันเอาแยะ อะไรครับเนี่ย มันแค่พูดเฉยๆเลย อ๋อด่านวางแผน ว่างั้นแหละด่านวางแผน เอาเอาฉุกเฉินฉุกเฉิน มันให้อะไรมาวะเนี่ยอะ อ๋อไม่ใช่ โอเคตกใจหมด ว่านภาษาอังกฤษไม่ออกมั้ง สามารถทำ damage ด้วยเท่าจำได้นั่นไงสร้าง damage มันมากันแล้ว วางค่าซอมบี้ได้เลย ไอคอมโบที่ผมหมายถึงอ่ะคืออะไรรู้ป่ะ แป๊บหนึ่ง รอก่อนรอให้มีงบก่อน แล้วมันต้องไอ ไอ โอ้ทำไม่ทัน ทำไม่ทันว่ะ ก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าคืออะไร คอมโบที่ผมหมายถึงคืออะไรอะ โอ้อะไรวะไม่ได้ทำคอมโบอีก เออนั่นแหละที่หมายถึง คนดูเขายังมองไม่เห็นกันเลยนะ โห แลกชีวิตนี่ว่ะ ยัดอันตีใส่นี่ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ คอมโบก็ไม่ได้เห็น เห็นแค่ครั้งเดียวเองมั้งน่ะ อันนี้อะไรน่ะ ยาน ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ กูปากไปเลยสองตัวนี้ รู้แล้วเป็น ยู เอฟ โอ อะ อะไรวะเนี่ย แอนิเมชัน โอ้โห ขยะ ขยะ แหม ตัวเอกของเรื่องในตัวเอกตัวเอกหน้าปกคลิปวันนี้คือตัวอะไรดีวะ ผมจะเล่นอีกสองด่านนะครับ โอ้โหมันจะมาทั้งตระกูลเลยใช่ไหมน่ะ เดี๋ยวเพิ่งสังเกตเดี๋ยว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 อะไรเนี่ย กล้วยจราจร กล้วยจราจร กล้วยจราจรฮะ มาได้ไงเนี่ย ไม่ไม่สูงไม่สนคอมบุงคอมโบหรอก จุดจุดนี้แล้วกัน ต้องฟาร์มเงินครับในขณะที่ไอ้พวกนี้มันยังไม่รู้ตัว ต้อง ฟาร์มเงินไว้ก่อน โอเค เริ่มแผนการ จิ้ว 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 ไปเลย ไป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  เงินน้อยว่ะ ยัดอันติแล้วเงินก็ยังน้อยอยู่ดี มันมาละมันมาละเอเอไอ้นั่นมันมาละมันมาละ เต็มตัวเจอคอมโบได้เลย เออไปเลย ไม่ต้องกลับมา แค่นั้นแหละจบ มาอีกแล้วมันมาอีกตัวละมันมาอีกตัว อยากปิวอีกคนเหรอ สงสัยมันอยากปิวอะ กลวยจราจรมาละกลวยจราจร เอาไอ้แถบด้านล่างก่อนแล้วกัน ไอ้ ไอ้ เอ้าทำไมมันไม่ทันมันไม่ทันอ่ะ ไอ้ไอ้นี่เก็บก่อน เอ้าไม่ทันอีกแล้ว เออ กว่าจะทัน อ๋อ ด้านล่างตายละ การที่จะทำอะไรสักอย่างมันต้องยากลำบากแสนเข็ญขนาดนี้เลยเหรอวะ ซึ่งการใช้นี้คอมโบนี้จะยากหน่อย โอเค ด่านสุดท้าย จะมีอะไรพิเศษ มีแค่นี้ซะด้วย โอ้ มี ฉันเอาของขวัญสำหรับพิเศษมาให้ด้วยล่ะ เหี้ยอะไรเนี่ย ทำไมไม่เอาไอตัวผักผัก ทำไมไม่เอาไอตัวผักมาด้วยวะ ไอตัวผัก ไอ ไอส้มๆ ไอรั้วนั่นอะ เอาเงินเลขคี่มาให้ทำไม เอาเลขคู่ เลขคี่มันเก็บเงินลำบาก มันเอาอะไรมาให้วะเนี่ย ปะจิ้ว จิ้ว ปะจิ้ว ปะจิ้ว ไปน้ำมันมวยช่วยหน่อย ตีมันหน่อยน้ำมันมวย โอเค เรียบร้อยเก็บหนึ่ง ไปออกเงินผลิตเงินช้าจังวะ ให้เงินมาแค่สามก้อน ไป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 ไม่ต้องกลับมาไปไปไป ไปฝังขอบจอนะ เอาไม่วางไม่ได้ โอเค ไป ไม่เอาคอมโบมาให้อีก เอามา เอามาแล้วไง มาแล้วไปสิครับ ไม่ต้องมาฮะ ลงทุน ลงทุน โอเคได้แล้วก้อนขี้ซึ่ง โคตรแพงอะ แต่ว่ารู้สึกว่าราคาจะลดลงซะด้วยนะ เพราะว่าเท่าที่ผมจำได้อะ ตอนว่าไอ้พืชประทัดซอมบี้สองอะตอนเก่าๆอะเท่าที่ผมจำได้ราคาประมาณสามร้อยเจ็ดสิบห้า แต่สมัยนี้สามร้อยห้าสิบก็ถูกมา ยี่สิบห้าบาทเออนั่นแหละเหมือน เหมือนสามร้อยเจ็ดเหมือนสามร้อยเจ็ดสิบห้าลบยี่สิบห้า แค่นั้นแหละ